โอ้โห ตอนนี้มีไวรัลเมาท์เรื่องคอนเสิร์ต Born Bling ของ Blackpink คือบรรยากาศที่ไทยเทียบกับที่อินโดนีเซียนี่คือต่างกันฟ้ากับเหว เรื่องของเรื่องคือมีคนไปดูคอนเสิร์ตที่ราชมังคลากีฬาสถานมา แล้วเกิดอาการเหม่อหนักมาก เรื่องเล่ามีอยู่ว่า บรรยากาศในราชมังคลาครั้งนี้ ช่างอ่อม หรือแปลว่าจืดชืดเสียเหลือเกิน ผู้คนที่ไปดูคอนเสิร์ตส่วนใหญ่ทำตัวประหนึ่งว่าได้รับภารกิจสำคัญระดับชาติ นั่นคือการถ่ายคลิป ใช่แล้ว ทุกคนตั้งหน้าตั้งตาถ่ายคลิปกันแบบเอาเป็นเอาตายสุดๆ ยกโทรศัพท์กันพรึบพรับ แต่ไม่มีการร้องเพลงตาม ไม่มีการกรี๊ด ไม่มีการส่งเสียงใดๆทั้งสิ้น นิ่งกันจนน่าหายใจ บางคนถึงกับบ่นว่า ฉันผู้แหกปากอยู่คนเดียว มองไปซ้ายทีขวาที อ้าว ทุกคนกำลังจดจ่ออยู่กับหน้าจอโทรศัพท์ ที่พีคไปกว่านั้น พอมีบางคนที่พยายามจะสนุก แหกปากร้องเพลงสุดเสียง เต้นสุดแรงเกิด กลับโดนสายตาพิฆาตจากคนข้างๆ มองแรงใส่ โดนมองต่ำมองสูงประหนึ่งไปทำอะไรผิดมา เอ้า งงเลย นี่มาคอนเสิร์ตนะ ไม่ได้มานั่งสมาธิในห้องสมุด บางคนถึงกับเล่าว่าเจอประสบการณ์แบบนี้เหมือนกัน จนไม่กล้าร้องเพลงต่อ ต้องหุบปากฉับ เพราะเกรงใจคนที่กำลังถ่ายคลิป บรรยากาศอ่อมถึงขนาดมีคนพูดว่าศิลปิน คือลิซ่า ถึงกับต้องเอ่ยปากขอร้องให้ทุกคนช่วยกันจอยหน่อย โอ้ อายแทนเลย แล้วประเด็นคืออะไร เขาวิเคราะห์กันว่า ในสเตเดียมวันนั้นน่ะ มีคนไทยจริงๆอ่ะอาจจะไม่ถึงครึ่ง ที่เหลือคือพี่ๆชาวจีนที่มากันเป็นกองทัพ ซึ่งชาวกองทัพท่านก็มาในโหมดเดียวกันเป๊ะ คือยืนนิ่ง และถ่ายคลิปอย่างเดียว ไม่ร้อง ไม่จอยใดๆทั้งสิ้น เท่านั้นยังไม่พอ ช่วงที่คอนเสิร์ตกำลังจะเข้าสู่ช่วง encore ช่วงที่ควรจะพีคที่สุด พลพรรคชาวต่างชาติบางส่วน พากันเดินออกจ้า เดินสวนสนามกันออกไปหน้าตาเฉย ทำเอาคนที่ยังอยู่ยืนงงในดงราชมังว่า เดี๋ยวนะ คอนเสิร์ตยังไม่จบจ้า จะรีบกลับไปตัดคลิปกันหรืออย่างไร แต่เรื่องยังไม่จบแค่นั้น ตัดภาพไปที่อินโดนีเซีย โอ้โห นี่คือหนังคนละม้วน ที่อินโดนีเซียคือเสียงกระหึ่มแบบสเตเดียมแทบแตก แฟนๆ ที่นั่นเขาร้องกันแบบถวายชีวิต ร้องดังกว่าศิลปินอีกมั้ง มีคนแซวขำๆว่า นี่ซื้อบัตรไปแข่งร้องเพลงกับศิลปิน หรือซื้อบัตรไปฟังเพื่อนข้างๆ ร้องเพลง คือชาวอินโดเขาเก็บหมดทุกท่อน ท่อนฮุก ท่อนแรป ท่อนคอรัส ร้องได้หมดเป๊ะๆ พลังเสียงคือสุดยอดมาก ขนาดเจอฝนถล่ม พวกเขาก็ยังสู้ไม่ถอย เสียงดังฟังชัดทะลุสายฝนไปเลย ศิลปินบนเวที โดยเฉพาะเจนนี่ ดูมีความสุขและใส่พลังเต็มที่ เพราะได้พลังจากคนดูแบบเต็มๆ พอบรรดาชาวไทยที่ไปยืนเหม่อที่ราชมังมาเห็นคลิปบรรยากาศที่อินโด เท่านั้นแหละ อาการนอยก็บังเกิดเลยจ้า หลายคนบอกขนลุกในความสุดยอดของอินโด บางคนบอกอิจฉาหนักมาก และมีคนถึงกับประกาศลั่นว่า แพ้คาบ้านเลยไทยเรา กลายเป็นว่าตอนนี้หลายคนปักหมุดในใจเรียบร้อยแล้วว่า คอนเสิร์ตครั้งหน้าไม่ต้องลุ้นกดบัตรที่ไทยแล้ว ไปกดที่อินโดนีเซียดีกว่า อยากไปสัมผัสบรรยากาศการร้องเพลงแบบกระหึ่มกระหึ่ม ตะโกนจนคอแตกแบบนั้นบ้าง จบข่าว ชาวไทยนอยหนึ่งกลุ่ม
เรามาดูคลิปนี้จากฝั่งอินโดนีเซียจ้า มีคอมเมนต์ถล่มทลายเลย เริ่มจากมีคนวิเคราะห์อย่างเฉียบขาดว่า นี่ไงล่ะ เห็นไหมว่าทุกอย่างขึ้นอยู่กับคนดู ถ้าคนดูมีอาการยืนนิ่ง ๆ หรือมัวแต่สาละวนอยู่กับการถ่ายคลิป อารมณ์ของศิลปินก็ย่อมได้รับผลกระทบไปด้วยแน่นอน แล้วจากคลิปนี้ทุกคนคือพร้อมใจกันอวยยศเจนนี่แบบสุดๆ ตะโกนกันเลยว่า Yes ไฟลุกพรึบพรับ เจนนี่ is so hard เจนนี่ทำได้สุดยอดมาก Queen ราชินี มากันครบ Mother เจนนี่คิม คุณแม่เจนนี่คิมก็มา ที่สำคัญมีหลายคนสะใจมากออกมาโพสต์เลยว่า ไหนล่ะ พวกที่เคยบอกว่าเจนนี่ขี้เกียจเต้นเวลามาเอเชีย หายไปไหนหมด บางคนก็ถามแบบติดตลกว่า นี่คือการเต้นแบบขี้เกียจเหรอ แล้วก็มีคนแซะแรงๆว่า พวกที่เคยด่าเจนนี่เมื่อวันก่อนๆน่ะ หายไปไหนกันหมดแล้วจ๊ะ หรือนี่คือการขุดหลุมฝังพวกเฮเตอร์ชัดๆ แถมยังมีมุกตลกร้ายที่ฮิตมากในหมู่ชาวอินโด เขาแซวกันใหญ่เลยว่า ที่เจนนี่เต้นเต็มที่ใส่พลังขนาดนี้ ก็เพราะว่ากิกิซาปุตรีมาดูคอนเสิร์ตด้วยนะสิ เจนนี่กลัวโดนกิกิวิจารณ์อีกรอบ นอกจากนี้ก็มีความเห็นขำๆจากแฟนๆ ที่พากันจินตนาการไปไกลเช่น เจนนี่จะรู้สึกยังไงนะ ถ้ารู้ว่าฉันไม่ได้ไปดูคอนเสิร์ต หรือฉันรู้แหละว่าเธอต้องเศร้ามากแน่ๆเจน ที่ไม่ได้เจอฉันในคอนเสิร์ต แล้วก็มีคนเล่นมุกต่อว่า นี่ขนาดแค่เจนนี่นะ นี่ยังไม่เห็นฉันเต้นเลย แล้วก็วนกลับมาที่เรื่องพลังคนดูอีกรอบ มีคนบอกว่าคนดูชาวอินโดเสียงดังมากจริงๆ สามารถเอาไปสู้กับคนดูที่ปารีสได้เลยนะเนี่ย มีคนไทยก็เข้ามาสมทบว่า บลิงอินโดคือสะใจสุดๆ และต้องยกให้เขาแหละบลิงอินโดนีเซีย จากนั้นก็มีคนสนใจเรื่องทางเทคนิคเยอะมาก ถามเจ้าของคลิปกันใหญ่ว่า นี่ถ่ายจาก Cat หมวดหมู่ที่เท่าไหร่หรอ สวยจัง เจ้าของคลิปก็มาตอบว่า Cat 3 มีคนถามต่ออีกว่า ใช้อะไรถ่ายซูมชัดมาก ก็ได้คำตอบว่าใช้ vivo X 300 Pro บางคนก็ถามละเอียดยิบว่า ประตูไหนแถวที่เท่าไหร่ เจ้าของคลิปก็ใจดีมาตอบว่า ประตู 63 แถว 22 ซึ่งหลายคนอิจฉาตำแหน่งนี้มาก บอกว่าเป็นตำแหน่งที่ดีมาก ได้เห็นทั้งเวทีและจอชัดๆ แถมกล้องที่ใช้ถ่ายก็ชัดแจ๋วเลย นอกจากกล้องของแฟนคลับแล้ว ยังมีคนชื่นชมตากล้องของงานด้วย มีคนสงสัยว่าตากล้องนี่เขาพามาเองหรือใช้ตากล้องของแต่ละประเทศ ก็มีคนมาวิเคราะห์ให้ฟังว่าน่าจะพามาเองนะ เพราะต้องมีมาตรฐานของงาน ถ้าใช้ตากล้องต่างกันในแต่ละที่ ผลงานที่ออกมาก็อาจจะต่างกัน แถมยังยกตัวอย่างไปถึงวงอื่น ว่าเคยมีปัญหาตากล้องจับ member ไม่ถูก ต้องมีไกด์บอกสีผมกับชุดเลย แต่บางคนก็ชมตากล้องงานนี้ว่าตากล้องเก่งมาก จับภาพได้คล่องแคล่วว่องไว ประหนึ่งว่าตากล้องกำลังเต้นตามท่าของเจนนี่ไปด้วยเลย ส่วนเรื่องเพลงก็มีคนถามว่านี่เพลงอะไรลืมชื่อ มีคนบอกว่าติดเพลง Extra นี้มาก บางคนก็อินจัดบอกว่าตอนเพลง Star Life ฉันร้องไห้เลย แต่ก็มีคนพยายามร้องตามนะ แต่บอกว่าเนื้อเพลงพันกันไปหมด โดยเฉพาะเพลง You and Me ร้องตามไม่ทันเลย สุดท้ายทุกคนดูประทับใจมาก มีคนบอกว่าจะ move on จากคอนเสิร์ตที่ GBK ได้ยังไงเนี่ย ทุกคนสุดยอดมากจริง ๆ และมีคนนึงพูดถึงเรื่องเพลงโซโล่ได้น่าสนใจว่า จริง ๆ ฉันรอคอยเพลงโซโล่ของพวกเธอ มากกว่าเพลงกลุ่มอีกนะ เพราะเบื่อแล้วไม่ยอมออกอัลบั้มใหม่กันสักที แล้วก็มีคนไทยเข้ามาแสดงความคิดเห็นตอกย้ำเรื่องเดิมว่า คอนเสิร์ตที่ไทยมีแต่คนไปเอาคอนเทนต์ ไม่ได้ตั้งใจไปดูศิลปินจริงๆ feeling แบบที่ต่างประเทศเขาไปดูคอนเสิร์ตกันจริง ๆ เลยหายไปหมด